สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ วี อาร์ วี นะคะกับปิงลี่ อาร์ วี นะคะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตชีวิตของปิงลี่นะคะหลังจากที่เจอมรสุมทั้งหลายอย่างไปนะคะทั้งเออผัวแอบไปคุยกับคนอื่นนะคะ
เนี่ยแล้วก็ประจาน
เพราะ ประจานอะไร
โอ้ย
คนอื่นเขารู้ไปทั่วเฟซหมดแล้วโพสขนาดนั้นแล้วก็พ่อกับแม่นะคะหายตัวออกจากบ้านแล้วก็ อะไรพวกน้องๆก็โดนรถเฉี่ยวรถชนกันแล้วช่วงนี้มีแต่ปัญหาเนาะ ก็เริ่มจากธาวินก่อนแล้วกันเนาะว่าแบบมีแต่คนถามว่าช่วงนี้แบบดีกันหรือยังนะคะเริ่มจากอะไรกันก่อนดี
ดีแล้วดีมากด้วย
ดีมากยังนะ
ไม่รู้
ก็คุยกันนะคะว่าจะกลับใจกลับใจยัง
กลับแล้วนี่ไง
กลับกลับยัง
กะเพรานี่ไงกะเพรากลับใจนี่ไง
กับเพากลับใจกะเพรากลับใจ
เอ้า ก็พูดเองไม่ใช่เหรอ
อันนี้อะไร
ปีกไก่และน้ำยา
พูดผิดพูดผิด
อะไรเล่า
นั่นแหละแล้วก็เหมือนตกลงกันแล้วนะคะคุยกันว่า จะ ให้เริ่มต้นใหม่ เนาะเหมือนแบบว่าผิดพลั้งกันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ไม่รู้พูดบ้างดินี่ก็สมองตื้อไปหมดแล้วเนี่ย
เอา เออควรจะกินเนาะ
เอออ๋อกินสองพันกว่า
อ๋อ เอา
มองกล้องด้วย
มอง อะไร อะไรเนี่ย
เบื่อเตงว่ะแล้ว
เอาเอาแกเบื่อไว้ก่อนเอา
ไม่กิน
เอา
ไม่กิน
อ่ะแหละ เห็นไหม
ยัง เดี๋ยว
ปีกไก่ไหลมือที่สามอ้าวกินนะ
ไม่กินเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนคนเขาก็รำคาญดิ
เออ เออ หยอกใครกัน
อะไรถ้ามีอีกครั้งทำไง
เลิกเลย
ใครเลิก
แต่งเลิก
เต็งรู้ได้ไงว่าเขาเลิกกับเต็ง
รู้แน่
เออ
รู้ตัว
แล้วทำไมรู้ว่าครั้งนี้เขาไม่เลิก
ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าเลิกเหมือนกัน
ทำไมอ่ะพูดให้ฟังดิว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมเลิกกับเต็ง
เอา
เนี่ยพูดดิเนี่ยครั้งเนี้ยทำไมเขาถึงไม่เลิกกับเต็ง เอาไม่ต้องร้องไห้
ไม่ใช่อื่นอยู่ ทำไมอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาบอกบอกเขาไปว่า ว่าเตงรักเขาเขาไม่หลงตัวเองเหรอ
อ่ะ
เออมันจะเขาจะพูดได้ไงเตงมันต้องเป็นคนพูดถ้าเขาพูดว่าเพราะว่าเตงรักเขามากเนี่ยอ่ะเขาหลงตัวเองชิบหาย
ก็ถ้า อ้าวก็เขารักเต็งมากไงเขาถึงต้องให้โอกาสเต็ง
แต่เขาไม่กล้าพูดไงเหมือนคนหลงตัวเองคนบ้าอะไรยอตัวเอง
แล้วที่ไปทำเนี่ยไม่ได้อันนี้เลย
เออผิดไปแล้วขอโทษครับ
ตีนขี้
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
สำนึกผิดยัง
สำนึกแล้ว
เบื่อเตงวะ
อ่า
นี่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเตงไม่นึกถึงอนาคตนะเขาอุตส่าห์อยู่กับตัวเองมาเขาอุตส่าห์รอเตงจำคลิปแรกได้ปะ
จำได้
โอ้โห
ที่เกือบทำเตียงตกเตียง
ไม่ใช่คลิปตอนที่เตงเข้าไปศูนย์ฝึกอะเขาอุตส่าห์
อ๋อวันที่หนึ่ง
เออ นี่เข้าอะไรเป็นในหัวมั้งคนนี้ถามจริง
เขา
เบื่อเตงวะ
อ่าอ่า
ไม่เอานั่นแหละค่ะเนี่ยชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละน่ารำคาญ นี่ที่
อุ้ย แดงนิสัยไม่ดีว่ะ
<laughs> โอ้
โหกินข้าวโยมปัดช้อนเงี้ย
ไม่ได้ปัดช้อนเตงนั่นแหละโอ้ อืม
เดี๋ยวก็หงายท้องหรอก
ไปแล้วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายครับ
หงายท้องไงหงายท้อง